สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนมาทำภาพในรูปแบบของ Glowing Effect นะครับโดยใช้โปรแกรม Photoshop ครับ โดยวันนี้นะครับผมจะใช้ภาพเป็นภาพใบไม้นะครับจากใบไม้ที่แห้งนะครับจะให้เป็นใบไม้ที่เรืองแสงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนกดไปที่เครื่องมือที่มีสัญลักษณ์ของหัวปากกาหรือสามารถกดที่คีย์ลัดที่เป็นตัวอักษร P ได้เลยครับ หลังจากนั้นให้เราเอาเครื่องมือปากกาไปติ๊กเป็นจุดรอบๆตำแหน่งของภาพที่เราต้องการให้เป็นภาพเอฟเฟกต์เรืองแสง เราจะทำการติ๊กแบบนี้ไปรอบๆภาพเลยนะครับ เมื่อเราทำจุดรอบภาพที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วให้เราคลิกขวาแล้วเลือกที่ Make Selection และกดโอเคได้เลยครับ จุดที่เราทำไว้จะเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้เราไปกดที่หน้าต่างเครื่องมือ Layer และกดที่ช่องภาพที่มีคำว่า Background นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดที่คีย์ลัด Ctrl J นะครับเพื่อเป็นการสร้าง layer ของใบไม้ที่เราติ๊กไว้ ให้เราไปคลิกขวาที่ช่อง layer 1เลือกตัวเลือกที่มีชื่อว่า Convert to Smart Object ต่อมานะครับให้เราคลิกขวาที่ layer 1อีกครั้งนะครับและเลือกที่ Group from Layer นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ ให้เรากดคลิกขวาที่ layer 1อีกครั้งและเลือกที่ Duplicate Layer แล้วก็กดโอเคครับ ต่อไปให้เราเลือกคำว่า normal เปลี่ยนเป็นคำว่า screen ต่อมาให้เราเลือกเครื่องมือที่อยู่มุมซ้ายบน ที่มีชื่อว่า filter เลือกไปที่ฟังก์ชัน blur กดที่ Gaussian Blur กดแล้วให้เราปรับค่าเป็น 5 หลังจากนั้นให้เรากดโอเคได้เลยครับ ต่อมาให้เราคลิกขวาที่ Layer 1 Copy กดไปที่ Duplicate Layer แล้วก็กดโอเคครับ หลังจากนั้นกดดับเบิลคลิกที่ Gaussian Blur ปรับค่าตัวเลขเป็น 150 แล้วก็กดโอเคครับ และกดคลิกขวาที่ Layer 1 Copy 2 เลือกที่ Duplicate Layer แล้วก็กดโอเคครับ กดดับเบิลคลิกที่ Gaussian Blur ของ Layer 1 Copy 3 ให้เราแท็บไปที่ 300 แล้วก็กดโอเค ต่อมาคลิกขวาที่ Layer 1 Copy 3 เลือก Duplicate Layer แล้วก็กดโอเค กดดับเบิลคลิกที่ Gaussian Blur ของ Layer 1 Copy 4 ให้เราปรับไปที่ 500 แล้วก็กดโอเค ต่อมาให้เราทำการปิดแฟ้มตรงที่ลูกศรแฟ้มกรุ๊ป1นั้นไปเลย หลังจากนั้นให้เรากดไปที่วงกลมด้านล่าง แล้วเลือกที่ Hue Saturation พอขึ้นหน้าต่างนี้ให้เรากดไปที่เครื่องมือของมุมขวาล่างอันนี้นะครับ ให้เราติ๊กที่ Color Line ให้เราลองเลื่อนไปเพื่อปรับสีของ Hue และ Saturation ตามความต้องการของเรานะครับ ต่อมาให้เรากดไปที่ช่องของ Background เลือกที่เครื่องมือวงกลมด้านล่าง กดที่ฟังก์ชัน Exposure และปรับกดที่ช่อง Exposure ตามความต้องการของเราเลยนะครับ ต่อไปนะครับให้เรากดไปที่เครื่องมือด้านซ้ายที่เป็นรูปของพู่กัน หรือใช้คีย์ลัด B และกดเครื่องหมายลูกศรด้านซ้ายมือล่าง และให้ปรับขนาดของพู่กันที่มุมซ้ายบน เลือกขนาดเป็น 150 และปรับขนาด Opacity เป็น 50% ค่า Flow เป็น 100% และค่า Smoothing เป็น 0% ให้เราซูมไปที่มือเพื่อทำการสะท้อนแสงจากใบไม้ และกดระบายสีที่มือได้เลย หลังจากที่เราระบายสีที่มือเสร็จแล้ว ให้เรากดคลิกที่ตัวเลือกของ Hue Saturation และกดที่ลูกศรด้านล่างเพื่อสลับสี และกดที่ Ctrl J และกดย้ายเลเยอร์ที่เพิ่มมาใหม่ มาไว้ด้านล่างของกรุ๊ปหนึ่ง ต่อไปกดที่ Ctrl I เพื่อทำให้ภาพมืด และให้กด B หลังจากนั้นให้ระบายสีส่วนที่ต้องการให้เรืองแสงได้เลย เพียงแค่นี้คุณก็ได้ภาพเรืองแสงตามที่คุณต้องการแล้วนะครับ ขอบคุณครับ